สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ทุกคนนะครับผมที่ อ่า เข้ามานะครับ หรือว่าผ่านไปผ่านมาทางช่องของบ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับเนาะ
ครับผม มื้อนี้ก็เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ความเป็นมาเนาะครับของ
ครับผม
ของช่อง ของช่องเรา
อา
อ่าขุน
ได้ๆ ๆ
ขุนช้างขุนแผน แชนแนล เนาะครับว่า อ่า เดี๋ยวผม ผม มื้อนี้เราอยู่กันสองคนบ่มีตากล้องเนาะครับ อ่า
อืม
ผมขุนช้าง ผมเฮ็ดหน้าที่เป็นตากล้องเนาะครับเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ขุนแผนให้ฟังครับว่า
ครับ
อ่า เรามีความคิดจั่งใดเนาะครับ อิหยังต่างต่าง เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเป็นคนสัมภาษณ์เองนะครับ
ครับผม
อ่า เดี๋ยวขอเริ่มคำถามแรกเลยแล้วกันครับ
อา ได้ครับ
คำถามแรกครับ คิดจั่งใดจั่งมาเปิดช่องครับ บ่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือว่าเพจครับ ความคิดแรกเลยครับ
แรกเริ่มนะครับผม ก็สองอ้ายน้องนั่งคุยกัน กินกัน เห็นเขาเฮ็ดนะครับ เห็นคนอื่นเฮ็ด เฮ็ดช่อง YouTube อ่า เริ่มแรกเราเฮ็ดช่อง YouTube นะครับ
แม่นแม่น
ก็เลยมาลองเบิ่งนะเราว่า ลองเฮ็ดเบิ่งถ้ามันดี ถ้ามัน อ่า หนึ่งก็เป็นการประชาสัมพันธ์เจ้าของ สร้างตัวตนให้เจ้าของนะครับ สองเราก็ใช้เวลาว่างว่างนะครับ เฮ็ดนะครับ ส่ำว่าเรากินข้าวกินน้ำ อ่า เฮ็ดคลิปกิน แต่กี้เฮ็ดคลิปกินก็ อ่า มากินข้าวถือโอกาสอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อมากินข้าวนะครับเพราะว่าต่างคนต่างเฮ็ดงานคนละหม้อง
ครับ อ่า บ่ บ่ บ่ค่อยได้เจอกัน
บ่ค่อยได้เจอกันก็มาหากันก็เลยเฮ็ดกินข้าว อ่า กินข้าวนำกันก็เลยว่าถ่ายคลิป เออ อัปลง YouTube
อ่า
เฮ็ดเล่นเล่นไปตอนที่แรกก็คลิปก็บ่ค่อยได้ลง
ก็คือเฮ็ดเฮ็ด
โดนโดนลง
อ่า เพื่อความสนุกสนานมากกว่า
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
อ่า
แต่พอหลังจากนั้นเขาว่ามันมีเงิน มีเงินรายได้ มีรายได้เข้ามา ก็เลยลองเบิ่งว่า เอ้า เราก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยลองเบิ่งว่าซั้น
อ่า เผื่อมันได้คือเพิ่น
เผื่อมันได้คือเพิ่นนะครับผมอ่า
อ่า
นะครับ นั่นแหละก็ที่ไปที่มา ตอนนี้ก็ ก็เริ่มเฮ็ดทาง YouTube แล้วก็เพจเนาะเพจแล้วก็คลิป
อาครับครับ
Reels นะครับ
อา
พากันเฮ็ดตอนนี้ตามกระแสนะครับ อ่าตามกระแสคลิป Reels นะครับก็
ตามกระแส อ่าแม่นครับ
ก็พากันเฮ็ดครับ
อ่า
หลาย หลายช่องทางนะครับ
ทีนี้ อ่า มี มีความเป็นมาจั่งใดครับ คือระยะเวลานี่ ในตั้งแต่เปิดช่องมานี่ใช้ระยะเวลามาประมาณ
อืม ตอนเปิด YouTube ก็ตั้งแต่ประมาณปีหกสี่
อ่า ครับ
น่าจะปลายปีหกสามด้วยซ้ำครับ
อ่า
ปลายปีหกสามเลย
ถือว่า ถือว่าเราใช้เวลาเฮ็ดโดน
โดน
โดนพอสมควร
โดน
เพราะว่าหนึ่งล่ะเราบ่ค่อยมีเวลา
แม่นครับ
เราบ่ค่อยมีเวลา เนื่องจากว่าเราก็มีเฮ็ดงานประจำ
แม่น
และอีกอย่างหนึ่งคือเรา เราบ่ค่อยได้เจอกัน
แม่นครับ
พอ พอเราบ่ค่อยได้เจอกันเนี่ย คอนเทนต์ในการจะคิดไอเดียในการจะสร้างอ่าแม่นแม่นครับ
อา มันบ่ค่อยได้คุยกันแม่นครับ ก็ทีแรกเฮ็ด เฮ็ดเนาะ แล้วมาเจอช่วงโควิด
แม่นแม่นแม่น ช่วงนั้นคือหนักเลย
หนักก็ ผม ผมก็ในฐานะเฮ็ดงานเกี่ยวกับด้านโควิดนำ ป้องกันก็
อาครับ
ก็บ่ค่อยมีเวลา ยากครับ ยาก คือว่ายากก็บ่ค่อยได้อัด อ่า ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งช่วงนั้น
ครับ
ก็ห่าง ห่างไปโดนเติบ ก็เพิ่งกลับมาเฮ็ดนะครับ กลับมาเฮ็ด
เนาะ
ครับ
ทีนี้เอาใหม่เนาะ
เอาใหม่เริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่
เอาใหม่เริ่มใหม่นับสามารถนับหนึ่งได้ตลอดเวลา
แม่นครับ
อ่า อ่า ทีนี้อีกคำถามหนึ่งครับอ่า
ครับผม
มีเป้าหมายจั่งใดเกี่ยวกับการจะสร้างช่องหรือว่าการจะสร้างรายได้ เป้าหมาย อะ
เป้าหมายนะครับผม
ครับ
ก็คืออยากจะเฮ็ดคลิปเนี่ยที่มันสร้างสรรค์ หรือว่าเป็นแนวทางให้ความรู้เกี่ยวกับบ่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพหรือว่าด้านกฎหมาย
ครับ
นะครับ ที่พี่น้องอยากรู้นะครับ เข้ามาก็จะได้เว้าสู่ฟัง แล้วก็อยากมีนะครับ เอฟ ซี หรือว่าผู้ติดตามที่มันหลายหลายเนาะ
อา คือสามารถสอบถามมาได้อ่าทิ้งข้อความมาได้คือเดี๋ยวจะเข้าไปตอบทุกคำถามเลยเนาะครับเรา
สอบถามมาได้ครับ แม่นครับ แม่นครับแม่นแม่นแม่น
เรา
ตัวใดตอบตัวใดตอบได้
เนื่องจากว่า F เอฟ ซี เราบ่ทันได้หลาย เราสามารถตอบได้
แม่น
ตอบได้ทุกคำถามอยู่แล้ว
ตอบได้ทุกคำถามแม่นครับ อ่า บ่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับกฎหมายหรือว่าด้านสุขภาพนะครับ ตัวใดตอบได้ทันทีก็ตอบให้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าตัวใดตอบบ่ได้ก็จะไปศึกษาแล้วก็จะมาตอบให้ทีหลังนะครับ
อา ครับ
เนาะ แล้วก็ เอฟ ซี เราก็บ่หลายก็ ก็เข้ามานะครับ ติดตามได้นะครับผมเนาะ ตอนนี้ เอฟ ซี ก็บ่ทัน เราบ่ทันผ่านกฎ เอ้า กฎของ YouTube บ่ทันผ่านนะครับอ่า
ครับ ครับ
มีประมาณเก้าร้อยกว่าคนนะครับ
เก้าร้อย เก้าตอนนี้
อา
<chuckles> เก้าร้อยนิดนิดครับ
นิดนิดครับผมเก้าร้อยนิด
ก็อาจจะใช้เวลาอีกจักนิดหนึ่งเนาะครับ
ครับผม
ส่วนเรื่อง อ่า ของเพจนี่ค่อนข้างจะเหลืออีกหลาย เหลืออีกหลาย
เพจเพจ เพราะว่าเรา เราเพิ่งเฮ็ดครับ เพจเราเพิ่งเฮ็ด
แม่นครับ
เพิ่งเฮ็ดได้บ่ บ่ บ่โดน บ่กี่เดือนเนาะ ประมาณเดือนนะครับ นั่นแหละครับผม ก็เป็นที่ไปที่มานะครับ ตอนนี้ เอ่อ เรากำลังหาช่องทางหาคอนเทนต์ดีดีนะครับ มาสร้าง มาอัด อ่า ลงคลิปลงนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งหลายหลาย บ่ว่า บ่แม่นว่าแต่เป็นคลิปกินเนาะ
อาครับ
บ่แม่นว่าแต่คลิปกิน คลิปความรู้ คลิป
คือ
เราไปนั่นไปนี่
ตอนนี้เนาะ คือเท่าที่เราเฮ็ดมาเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่อง อ่า ชีวิตประจำวัน
แม่นครับ
การกิน หรือการทำงานของเรา หรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับ
แม่นครับ ชีวิตการเป็นอยู่เรานั่นล่ะ
การเกษตร
แม่นครับ
บ้างบางครั้ง เนื่องจากว่าตอนนี้ <chuckles> เรา เรายังจับทางบ่ทันได้ได้
ครับ
จับทางบ่ทันได้ได้ ก็อาจจะเคว้งนิดหนึ่งตอนนี้นะครับ
แม่น ครับ
ก็แต่ด้วย อ่า จุดประสงค์หลักหลักก็คืออยาก อยากสร้างรายได้ อยากสร้างรายได้
แม่นครับอยากสร้างรายได้
อยากสร้างรายได้
เพื่อมาจุนเจือครอบครัวได้
มันมันจะได้ตอนใด มันจะได้น้อยได้หลายอันนี้
ก็ ก็อย่ามันตัวนั้น <chuckles>
เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะครับแต่ว่า
ถ้าได้ก็คือกำไร ถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง เราก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยครับ
แม่นครับ ก็คือพยายาม พยายาม อ่า หารายได้ว่าซั้นซะ
แม่นครับ แม่น
อ่า
เอาทุกอย่างครับ หาทุกช่องทางที่มันสุจริตแล้วก็บ่เดือดร้อน บ่ไปกระทบกระทั่งผู้อื่น บ่เดือดร้อนผู้อื่น
อ๋อครับ
เฮ็ดไปนะครับผม ก็ฝากพี่น้องคือกันว่าทุกคนสามารถเฮ็ดได้ เฮ็ด
ที่จริงอยาก อยากให้เฮ็ดทุกคนด้วยซ้ำนะ
แม่นครับ
คือถ้ามีโอกาส
โอ้ เสียง
ถ้ามี ถ้ามีโอกาสคือผู้ใดเนาะ ซุมื้อนี้เราเล่นโซเชียลกันซุ แทบทุกคนอยู่แล้ว
เล่นอยู่แล้วจั่งใดก็เล่นอยู่แล้ว
จั่งใดก็จับโทรศัพท์มื้อหนึ่งนี่ จับโทรศัพท์นี่ บ่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงก็แล้วกันนะ
ครับ
อะ
จับเข้ามาก็ให้มันมีรายได้นะครับเนาะ
อา ครับ
อ่า มาให้มันเป็นประโยชน์
ถ้ามันบ่ทันได้ได้ก็อย่าพึ่งไปคิดหยังหลายเพราะว่าแต่ละแพลตฟอร์มของเพิ่น
อา อย่าไปซีเรียสมัน
แต่ละช่อง แต่ละแต่ละช่องทางเพิ่นมีกฎมีระเบียบของเพิ่นเนาะครับจั่งใดก็ให้กำลังใจกัน
เพิ่นก็มีกฎมีระเบียบมีหยังเนาะ อืม
บ่บ่ว่าผู้ใด
ครับผม
อ่า จะชมจากทางใดเนาะครับ เราสามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็น เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะครับ
แม่นๆ ครับผม แล้วก็เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับ จะมีคลิปนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราบ่ได้อยู่บ้านนะครับ
ครับผม
ออกมานอกต่างจังหวัดนะครับ
<chuckles>
มาบุรีรัมย์นะครับ มาบุรีรัมย์ มาหาต่อไปให้ลูกให้หลานให้ครอบครัวกินนะครับผม อ่า ออกมาตั้งแต่ตีสอง
ครับ
มาฮอดนี่ตีสี่กว่า
เดี๋ยวต้องออก
ๆ
ต้องออกตัวก่อนว่า คือทางบ่าวขุนช้างขุนแผนนี่ก็บ่แม่นผู้เชี่ยวชาญในการล่าต่อหัวเสือ
อา ครับ แม่นๆ
อ่า ก็คือครูพักลักจำ เบิ่ง เบิ่งพ่อ เบิ่ง เบิ่งอ้ายเพิ่นพาเฮ็ดนะครับ
แม่นครับ
ก็ ก็พากันมา
แต่กี้มีแต่ทีม ทีมงานพ่อมา
ครับ
ทีมงานพ่อมา บ่าวขุนช้างขุนแผนก็เพิ่งมาปีกายนี้
แม่น
ปีกายนี้ออก
อันนี้คือปีที่สอง
นี่ปีสองที่ออก ออกมานำเพิ่นนะครับออกมานำเพิ่นแต่ก็พอ
ครับผม
พอ พอได้ พอไปเฮ็ดเป็น พอ พอแนมต่อเป็น พอเอาต่อได้นะครับผม
อา ครับ
หากินมันก็ม่วนครับ เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่ง ม่วนนะครับ ออกมานอกบ้านแบบ มันได้ท้าทายดี ท้าทาย ถือว่าท้าทายออกมาเนี่ย
คือเราก็บ่เคยเนาะเราบ่เคยเฮ็ดเฮ็ดเรื่องแบบนี้
ครับ บ่เคยเรื่องแบบนี้
อ่าเพราะว่ามาเทื่อแรกนี่คือ
<chuckles>
<chuckles> แต่ละคนก็พยายามเตือน พยายามหยัง ปีที่แล้วอะครับ ผมถูก ผมถูกตอดไปแปดแม่ครับ
สายล่อฟ้านี่ครับ
เออ
สายล่อฟ้า
สายล่อฟ้าคัก เทื่อ เทื่อ เทื่อแรกเลยนั่นเจ็ดแม่พร้อมกันนี่คือ โอ้ ระบมเบิดตัวครับ อ่า อ่า เดี๋ยวทีนี้สำหรับ สำหรับช่องเรานี่ อ่า เดี๋ยวถาม ถามบ่าวขุนแผนต่อ
ครับ
คือคิดว่า คิดว่าจะ จะประสบความสำเร็จบ่ ในความ ในความคิดตอนนี้
ถ้าเราเฮ็ดไปเรื่อยจั่งใดก็ประสบความสำเร็จครับ ความพยายามนะครับ เฮ็ดไป
อาครับ
อีกอย่างหนึ่งมันก็ต้องอาศัยพี่น้องเนาะ
ครับผม
เข้ามาช่วยผลักดัน ช่วยกดติดตาม กดหยัง กดไลก์ กดแชร์ให้กันนะครับ มาช่วยผลักดันซึ่งกันและกันนะครับ
ครับ
ถ้าเข้ามา อ่า นับ นับ มา มาเม้น มาขอความนั้นตอนนี้ มาติดตามกัน ผมก็ติดตามคืนแน่นอนนะครับผม เพจ เพราะว่าพี่น้องทางบ้านใดหรือว่าเพจทาง ทางไกลนะครับผม เข้ามาติดตาม มา มาผู้เอานัวหัวม่วนกันนะครับผม
ครับผม
ผมก็จะไปกดติดตามคืนให้นะครับ แล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยเหลือกัน คือดูแลซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับผม เพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นทุกคนเฮ็ดต่างมีเป้าหมายนะครับก็ผลักดันซึ่งกันและกันครับผม
ครับผม
ช่วยเหลือกันเนาะ คนไทยนำกันครับ
เห็น อ่า เห็นหลายหลายคนเนาะที่เพิ่น เพิ่นเริ่มเฮ็ดขึ้นมาใหม่ใหม่เนาะ แล้ว แล้วเพิ่นประสบความสำเร็จ เพิ่นเฮ็ดหลังเรา เพิ่น เพิ่นประสบความสำเร็จเร็วกว่า
อา
บ่อิจฉาเลยนะครับอันนี้คือยินดียินดีด้วยครับยินดีด้วย
ครับยินดียินดียินยินดีนำครับยินดีนำ แม่น
ช่วยกันเชียร์ ช่วยกันดันเนาะครับ
แม่นครับหลายหลายคนนะครับพี่น้องบ้านเราก็หลายเพจกำลังสร้างตอนนี้เราก็กำลังสร้างสร้างไปสร้างไปนำกันครับสร้างไปนำกันดันไปช่วยกันนะครับผม
อ่า
อา
สุดท้ายครับ อ่า ทางบ่าวขุนแผนครับ อ่า มีหยังอยากจะฝากถึง เอฟ ซี ที่เพิ่นเข้ามารับชมเนาะครับ
ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ซุคนล่ะครับผมที่เขาติดตามบ่าวขุนแผนขุนช้างนะครับหรือว่าอ่าบ่ทันติดตามแต่ว่าเข้ามาเบิ่งนะครับผมก็เข้าไปติดตามนะครับไปกดไลก์กดแชร์ให้กับบ่าวขุนช้างแล้วก็ย้อนเบิ่งคลิปเราได้นะครับผมคลิปเราก็มีหลายหลายแล้วนะครับเนาะในช่อง
ครับผม
YouTube ขุนช้างขุนแผน Channel แล้วก็ขุนช้างขุนขุนแผนแฟนเพจนะครับผม
ครับผม ครับผม
ก็คือเพจเพจอ่า Facebook นะครับผมเข้ามากดไลก์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจติชมได้
ติติชมเรื่อง เกี่ยวกับ อ่า อย่างเช่น การตัดแต่งคลิปหรือเสียงภาพ
ครับแม่นแม่นแม่น หรือว่าแนะนำแนะนำ
อ่า จั่งซี้ครับ เข้ามาแนะนำได้เนาะครับ
แนะนำอั่นเพราะว่าขุนช้างขุนแผนก็บ่แม่นมืออาชีพในการเฮ็ด
แม่นครับ
อ่าถ้ามีช่องทางดีหรือว่าอ่าโปรแกรมที่มันสามารถตัดตัดภาพงามงามตัดต่อคลิปงามงามอ่าก็สามารถแนะนำเข้ามานะครับบอกต่อแล้วก็สิได้ลองไปลองใช้เบิ่งถ้ามันดีก็สิได้ปรับปรุงนะครับปรับปรุงเพจปรับปรุงอ่าช่องนะครับให้มันดีขึ้นเพื่อให้ได้ภาพสวยๆวิวสวยๆงามสวยๆนะครับไปให้พี่น้องเราเบิ่งนะครับผมเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับก็สิประมาณนี้ครับผมแต่ก็อย่าลืมติดตามให้กันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ
ครับ
อ่าดูแลกันนะครับเพราะว่าเราเนาะพี่น้องคนไทยนำกันก็อย่าว่ากันมีหยังก็แชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้กำลังใจกันดูแลกันคนอ่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิป Reels คลิปอ่าเพจ Facebook หรือว่าคลิปยูทูบ
ครับทุกแพลตฟอร์มครับ
ทุกแพลตฟอร์มเลยครับผม
อ่า
มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้กำลังใจกันครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะครับเนาะ
โอเคครับผมงั้นทางช่องทางบ่าวขุนช้างขุนแผนเนาะครับ
ครับผม
ก็จะฝากไว้ประมาณแค่นี้ครับ จั่งใดมีโอกาสนะครับ ผ่านไปผ่านมาเนาะครับ ทาง อ่า บ้านบ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับ
อืม
สามารถทักหา สามารถเข้ามา
กินข้าวกินน้ำนำกัน
กินข้าวกินน้ำนำกันได้ครับ
มาเยี่ยมมาเยี่ยมเยียนกันได้ครับ
ครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวจั่งพ้อกันในคลิปหน้าครับผม
โอเคครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ